สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอ่าสาธิตนะครับการใช้โปรแกรม Camtasia นะที่ผมใช้ในการอัดนะครับวิดีโออะไรอย่างนี้นะครับ แป๊บนะครับ เออโอเคครับวันเอออะไรนะ เดี๋ยวนะแป๊บมีคนขอมานะครับใน Facebook นะครับคนคนนี้นี่เองนะครับอะไรนี่ เอ็มสัตว์ไป เอ็มถัด เทคนก ชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ชื่ออะไรเนี่ย เอ็มสัตว์ ทักนก ก็ชื่อมันเยี่ยมากเลยนะครับ ปอมเจมนะ ก็อ่ะ นายอายุสิบเอ็ดใช่ปะ โอ้ตอบอะไรอย่างงี้ไม่ได้ผิดผิดอย่างแรง สิบสองเว้ยเฮีย <laughs> โอเคครับมาเข้าเรื่องเลย นะครับวิธีจะอัดวิดีโอเนี่ยก็คือนะครับ เวลาจะอัดวิดีโอเนี่ยต้องกดตรงนี้นะครับนี่ record the screen นะครับ เนี่ยมันจะพอกดมันจะขึ้นอย่างนี้ เนี่ย แล้วก็จะมีคำว่า rec นะเพื่อเริ่ม record นะครับนี่วิธี ที่ใช้ตรงนี้ก็ค่อยอธิบายในภายหลังนะครับ ไม่ต้องเอาละเอียดหรอกถ้าอยากจะอัดวิดีโอง่ายๆเลย ก็กดในสีแดงๆนี่ไปถ้าจะกดหยุดหรือคัดอะไรอย่างนี้เนี่ยกด เอฟ เก้า ซ้ำอีกรอบ นะครับซ้ำอีกรอบถ้าจะหยุดก็กด เอฟ สิบ เพื่อเป็นการหยุดถ่ายอะไรประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะสมมติว่าเนี่ย ถ่ายอยู่นะ ผมถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จแล้วใช่ไหมนี่ Infont Media พอถ่ายเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นเป็นอ่ากรอบวิดีโอให้ดูเช็คก่อนนะกรอบวิดีโอเราเป็นยังไงวิดีโอเราเป็นยังไง แล้วก็จะมีคำว่า save save อะไรนะ save as หรือเปล่าวะ save as ใช่ไหม คำว่า save as save as ไว้ที่ไหนแล้วก็พอ save วิดีโอนั้นไว้ที่ไหนมันก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้เนี่ย ไฟล์อย่างงี้ นี่ ไหนวะ เย่อยู่ไหนวะ อ้ายอยู่นี่โอเค เนี่ยมันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับนี่ capture หนึ่ง capture สอง capture สาม สี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ตามจะตั้งชื่อนะครับ cam rec อย่างนี้เนี่ย โอเค อัดเสร็จมันก็จะมี import คือว่า import media ก็จะเข้าไปที่เราเซฟไว้ให้เขาเซฟที่เขาที่เซฟไว้ ผมเซฟไว้เดสก์ท็อป ก็อยู่เดสก์ท็อปไปแหละเออพูดมีอะไร โอเคนี่เขา capture พวกนี้มันจะเอาไฟล์พวกนี้มาเอาไฟล์ที่เป็นวิดีโอเพลงหรืออะไรก็ได้ จะมาเอา capture สี่ capture สี่เนี่ยลาบเป็ดมหาการเนี่ย ก็ถ้าจะใช้ทำอะไรก็ คลิก ลงมาลากตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ขึ้นอ่าก็เลือกอะไรอย่างนี้ นี่ คลิปเราก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็สมมุติว่าเสียงเนี่ยเบานะ เสียงมันเบา สมมติว่าเสียงเราพูดแบบเบา ก็ไปที่คำว่า audio แล้วก็ปรับเสียงขึ้น อย่างนี้ ขีดดูนะ เสียงขึ้น กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ สมมติเอา สามร้อย อืม ก็เป็นอย่างนี้ ง่ายอย่าตาย แบบนี่รูปเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมอยากให้รูปมันซูมเข้ามาใกล้ๆ นะครับ ซูมมาใกล้ๆก็ที่ซูม นี่ ซูมเป็นแผ่นนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้จะมีกรอบที่ตรงนี้อยู่ เวลาที่เวลาเอาอัดวิดีโอไว้อยู่ อย่างนี้ เมื่อเราจะย่อขั้นมาอยู่แค่หน้าของไอ้เหี้ยเหยาหมิง ก็ย่อให้มันกรอบให้มันเหลือแค่นี้ ก็ทำอย่างนี้ ก็จะเห็นแค่หน้าของไอ้เหยาหมิง มันง่ายนะครับ เนี่ยที่ผมทำวิธีนี้ มันก็ง่ายนะครับ กดเสร็จมันก็จะได้อย่างนี้ พออยากจะซูมอีกรอบก็สามารถซูมได้ มันจะขึ้นตรงนี้ ซูมเนี่ย ซูมหลายๆรอบก็ทำเอาเอง หรือ keyframe ก็อย่างนี้ก็ได้ อยากจะซูมตอนที่มันมีผู้หญิงขึ้นมา ตอนนี้มันรับเป็ดเหี้ยอะไรอะ นี่ รับเป็ดเนี่ยก็ลากมาซูมอย่างนี้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ต่อ โอเค ใจกันนะ ใจกูตบคว่ำเลยนะเว้ย อาพ่อไง นี่เบลเล่นี่อะไรครับ ไม่เป็นพวกไฟล์แบบว่าไฟล์แบบเปิดตัวอะไรเงี้ย อย่างเช่นอันนี้ ยังไง นี่นะ สมมติว่าอันนี้เป็นไฟล์แบบพวก เป็น title clip อืม title clip ลองดู อย่างเช่นนี้ enter title here สมมติว่าลากใส่ตรงนี้ อุ้ยเหี้ย สมมติว่าผมลากใส่ตรงนี้นะ อันนี้ผมแนะนำไม่ใช่อันนี้ ชอบใช้อันนี้แหละ เอาเฮ้ย อีสัตว์ไม่ขึ้นมาวะ เออ มาแล้ว นะครับ ผมจะใส่พวกอันนี้คำอะไรลงไป ก็สมมติว่าเป็น อ่า เอานี้ อ่า เอานี้ ใส่เข้าไปได้ ใส่คำเหี้ยอะไรก็ได้ ใส่เข้าไปได้ เออ ใส่เข้าไป อะไรก็ได้ เป็นไตเติ้ล ง่ายจะตาย โห ใช้ก็ ง่ายๆเลย ก็นี่ก็เป็นสอนเบื้องต้นนะ ไม่ต้องอะไรมากนะ สำหรับคนที่อยากจะอัดวิดีโออะไรประมาณนี้ ห้านาทีแล้วอ่ะ อัดวิดีโออะไรง่ายๆ ขอเอานี่ก็ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย ที่มันลากมาใส่เงี้ย จับป่ะ มันก็ง่ายอย่าตาย คลิปบิน อ่ะ ผมจะสอนวิธีการ อัพลง YouTube สมมุติว่าโปรเจกต์อะไรของคุณทำเสร็จแล้วใช่ไหม มากดตรงนี้ Produce and Share นะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีให้เลือก นะใครที่ อันนี้คือพวกที่ทำให้เป็นไฟล์ ซี ดี อะไรอย่างเงี้ย ดี วี ดี เลดง ready อะไร ไฟล์ iPhone iPod นี่ก็อะไร Custom Produce Setting ก็คือเป็นพวกไฟล์ อันนี้ใครที่ไม่อยากยุ่งยากก็แชร์ to YouTube ไปเลย แชร์ to YouTube ไปเลย เข้าใจปะ นี่ก็ เอ้ย ห้ามดู <laughs> ไม่ได้ เดี๋ยวเซ็นเซอร์ไว้ นี่คือ Gmail ผมนะฮะ ก็กด next ไป next นี่ next นี่ก็ title นี่ก็เป็นอะไร อะไรนะ ชื่อนะครับ ชื่อ ใส่ชื่ออะไรก็ได้ อ่ะ ใส่ชื่อเช่น test นะ test test นะครับ test description ก็ต้องใส่ ใส่หมด tag อะไรอย่างงี้ description เขียนไปเถอะ แล้วก็นี่ก็พวกประเภท นี่ก็เลือกอะไรสักอย่าง อ่ะ ก็กด finish มันก็จะขึ้นเป็นรออัปโหลดลง YouTube ก็ลองไปรอดูชื่อของตัวเอง ไอเนี้ยก็คือหัดรหัสของ YouTube นะ Gmail ใน YouTube เนี่ยต้องพิมพ์ด้วยนะ ไม่พิมพ์ไม่ได้นะ โอเค เมื่อเสร็จก็มันก็จะอัปโหลดลงไป แน่นอนผมไม่กดหรอก เดี๋ยวเป็นลงชื่อผม ก็เขาถามมาแค่นี้อ่ะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเกมเฮียอะไรไม่ต้องโหลด เพราะเกมแฟลชไงคุณ ส่วนใหญ่มันก็โหลดทั้งนั้นแหละ นะ อืม ขนาด Angry Bird กูยังโหลดเลย โอเค ก็ขอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไม่ว่าง